สวัสดีค่ะ พวกเราทีมที่ ห้า จะมานำเสนอหัวข้อหมายปล่อยค่ะ
มาตรา ยี่สิบแปด บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย การจับกุมและการคุมขังบุคคล จะกระทำมิได้เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาล หรือมีเหตุผลอย่างอื่นตามกฎหมายบัญญัติ การค้นตัวบุคคลหรือการกระทำใดอันกระทบกระเทือนต่อสิทธิและเสรีภาพหรือ ร่างกาย จะกระทำมิได้เว้นแต่มีเหตุผลตามที่กฎหมายบัญญัติ การทรมาน ทารุณกรรม หรือการลงโทษด้วยวิธีการโหดร้ายหรือไร้มนุษยธรรม จะกระทำมิได้
มาตราที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ บุคคลที่ไม่ต้องรับโทษอาญา เว้นแต่ได้รับการกระทำ อันกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่การกระทำนั้น บัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้ค่ะ และโทษที่จะต้องลงแก่บุคคลนั้น จะหนักกว่าโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายที่ใช้อยู่ ในเวลา การกระทำผิด มิได้ค่ะ โดยในส่วนของคดีอาญานะคะ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุด แสดงว่าบุคคลนั้นได้กระทำความผิด และปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดมิได้ การควบคุมหรือคุมขังผู้ต้องหาหรือจำเลย ให้กระทำได้เพียงเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เพื่อปกป้องไม่ให้การเกิดการหลบหนี ในส่วนของคดีอาญานะคะ จะบังคับให้กับบุคคลนั้น เป็นการปฏิปักษ์ต่อตนเองมิได้ โดยคำขอประกันตัวของผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา จะต้องได้รับการพิจารณาและเรียกหลักประกัน จนเกินควรแก่กรณีมิได้ การไม่ให้การประกันต้องเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ หมายปล่อย หมายปล่อยถือว่าเป็นเอกสารสำคัญทางกฎหมายที่ออกโดยศาลเพื่อรับรองการปล่อยตัวผู้ต้องหาหรือจำเลย ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่ได้รับการอนุญาตให้ประกันตัว พ้นระยะเวลาการถูกคุมขัง หรือได้รับการปล่อยตัวตามคำสั่งศาล เอกสารฉบับนี้นะคะ มีความสำคัญในแง่สิทธิของผู้ถูกคุมขัง และในเชิงกระบวนการยุติธรรม เนื่องจากเป็นหลักฐานที่จะยืนยันถึงเสรีภาพของบุคคล ตามที่กฎหมายได้มีการกำหนดในการออกหมายปล่อยค่ะ ความหมายของหมายปล่อยนะคะ แบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ หนึ่ง ความหมายโดยทั่วไปโดยการปล่อยนะคะ จะหมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นอิสระไม่ถูกกักขังหรือจำกัดค่ะ เช่น การปล่อยนก ปล่อยปลา หรือปล่อยนักโทษ โดยความหมายที่สองนะคะ คือความหมายในทางกฎหมาย การปล่อยนะคะ หมายถึงการที่หน่วยงานที่มีอำนาจ เช่น ศาล ตำรวจ หรือเรือนจำ อนุญาตให้บุคคลที่ถูกคุมตัวออกมาเป็นอิสระ ไม่ว่าจะเป็นเพราะครบกำหนดระยะเวลาการถูกควบคุม หรือได้รับการประกันตัว หรือพ้นโทษแล้วค่ะ
มาตรา เจ็ดสิบสอง หมายปล่อยผู้ต้องหาหรือจำเลยซึ่งต้องขังอยู่ตามหมายให้ออกในกรณีนี้ หนึ่ง เมื่อศาลสั่งปล่อยชั่วคราว สอง เมื่อพนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนขอให้ศาลปล่อยโดยเห็นว่าไม่จำเป็นต้องขังไว้ในระหว่างการสอบสวน สาม เมื่อพนักงานอัยการร้องต่อศาลว่าได้ยุติการสอบสวนแล้วโดยคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหา สี่ เมื่อพนักงานอัยการไม่ฟ้องผู้ต้องหา ในเวลาที่ศาลที่กำหนด
ห้า เมื่อศาลไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีไม่มีมูลและสั่งยกฟ้อง เว้นแต่เมื่อโจทก์ร้องขอและศาลเห็นสมควรให้ขังจำเลยไว้ระหว่างอุทธรณ์ฎีกา หก เมื่อโจทก์ถอนฟ้องหรือมีการยอมความในคดีความผิดต่อส่วนตัว หรือเมื่อศาลพิจารณาแล้วพิพากษาหรือมีคำสั่งให้ยกฟ้อง เว้นแต่ศาลเห็นสมควรให้ขังจำเลยไว้ระหว่างอุทธรณ์ฎีกา เจ็ด เมื่อศาลพิพากษาให้ลงโทษจำเลยอย่างอื่น ซึ่งไม่ใช่โทษประหารชีวิต จำคุก หรือให้อยู่ภายในเขตที่อันมีกำหนด ถ้าโทษอย่างอื่นนั้นเป็นโทษปรับ เมื่อจำเลยได้เสียค่าปรับแล้ว หรือศาลให้ปล่อยชั่วคราวโดยมีกำหนดวัน เพื่อให้จำเลยหาเงินค่าปรับมาชำระต่อศาล มาตรา เจ็ดสิบสาม คดีใดอยู่ระหว่างอุทธรณ์ฎีกา ถ้าจำเลยต้องควบคุมหรือขังมาแล้ว เท่ากับหรือเกินกว่ากำหนดจำคุก หรือกำหนดจำคุกแทนคำพิพากษา ให้ศาลออกหมายปล่อยจำเลย เว้นแต่จะเห็นสมควรเป็นอย่างอื่นในกรณีที่โจทก์อุทธรณ์ฎีกาในทำนองขอให้เพิ่มโทษ
ตัวอย่างคลิปคดีนะคะ ผู้ต้องหาใบเตย ผู้ต้องหาดีเจแมน และผู้ต้องหาพิงกี้ค่ะ
คดี Forex ทรี ดี นะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้ ดี เอส ไอ เนี่ยเขาก็มีการเอาสำนวนเนี่ยหอบไปให้อัยการเพื่อสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด แปด คน สองใน แปด คนนี้มีชื่อของใบเตยแล้วก็ดีเจแมนด้วยนะคะ
ครับ
ไปดูกันหน่อยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะคุณผู้ชมมีการเอาสำนวนการสอบสวนเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวเนี่ยจำนวน แปด รายอย่างที่บอกไปนี่ค่ะสองในแปดเนี่ยก็คือดีเจแมนกับใบเตยด้วยนะคะสามีภรรยากัน ส่งให้พนักงานอัยการคดีพิเศษพิจารณาสั่งฟ้องเนื่องจากว่าไปพบเส้นทางการเงินเนี่ยเชื่อมโยงค่อนข้างชัดเจนสำหรับทั้งสองคนนะคะ คดีนี้คุณผู้ชมมันเป็นฐานความผิดร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วก็มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนในวงกว้างนะคะถามว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะยังไงต่อคุณวิรุณฉันทนานันท์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะเสนอรายงานการรับคดีแล้วก็ส่งสำนวนให้อัยการสูงสุดพิจารณาโดยอัยการคดีนี้ อัยการคดีพิเศษนัดฟังคำสั่งว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องครั้งแรกคือ สิบหก มีนาคมนี้เดือนหน้านะคะ คุณใบเตยก็มีการโพสต์นี่โพสต์แบบนี้เลยนะคะบอกว่าขอบคุณทุกสายที่โทรเข้ามาไม่ได้คิดจะหลบหนีวันนี้ก็ไปรายงานตัวต่อทางสำนักงานอัยการเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามหลักกฎหมายตนเองเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์พร้อมให้ความร่วมมือกับ ดี เอส ไอ อย่างบริสุทธิ์ใจจากนี้ไปจะไม่ขอตอบคำถามใดๆกับสื่ออีกวันนี้ใบเตยเจอเรื่องหนักหนามาพออยู่แล้วสงสารครอบครัวและลูกมากๆหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเราสองคนนะคะ
ครับอ่ะ
อ่ะ
สรุปคดีดีเจแมนและใบเตยค่ะ ดี เอส ไอ นะคะ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ส่งสำนวนการสอบสวนให้อัยการพิจารณา เพื่อสั่งฟ้องผู้ต้องหาจำนวนทั้งหมด แปด คน ในจำนวนนี้มีชื่อของดีเจแมนและใบเตยร่วมอยู่ด้วย เหตุผลคือมีการพบว่าเส้นทางการเงินนะคะได้เชื่อมโยงกันกับทั้งคู่อย่างชัดเจน ข้อกล่าวหาที่ถูกฟ้องได้แก่ ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ นำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนในวงกว้าง ขั้นตอนต่อไปนะคะ อัยการสำนักงานคดีค่ะ พิเศษจะทำรายงานรับคดี เสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดพิจารณาเพื่อดำเนินการสั่งฟ้องค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นคดีของกรณีพิงกี้สาวิกาค่ะ
คุณผู้ชมคะคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี มีคนดังเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะตกเป็นผู้ต้องหาก็คือชื่อของคุณพิงกี้สาวิกาหลายคนตกอกตกใจเพราะว่าเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาทั้งคุณพิงกี้คุณแม่แล้วก็พี่ชายศาลเนี่ยไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะเท่ากับว่าทั้งหมดต้องเข้าสู่เรือนจำวันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวที่มาที่ไปว่ามันเกิดเหตุสุดช็อกนี้ได้ยังไง
ครับ
อัปเดตก่อนเมื่อวานนี้พนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษสี่ยื่นฟ้องนายกิติเชษฐ์ชัยเดชพี่ชายของพิงกี้สาวิกานักแสดงสาวชื่อดังกับพวกรวมสิบเก้าคนคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ต่อศาลอาญารัชดาภิเษกในความผิดฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงคดีนี้คุณพิงกี้สาวิกาชัยเดชเป็นจำเลยที่สองนะคะแล้วก็มีคุณแม่นางสริญญาชัยเดชเป็นจำเลยที่สามส่วนจำเลยที่หนึ่งก็คือนายกิติเชษฐ์ชัยเดชพี่ชายของคุณพิงกี้
ครับ อืม
โดยคำฟ้องเนี่ยระบุพฤติการค่ะบอกว่าจำเลยกับพวกรวมสิบเก้าคนมีเจตนาทุจริตหลอกลวงโดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จผ่านระบบเว็บไซต์ forex ทรี ดี ดอท คอม แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Facebook ใช้ชื่อบัญชีว่าอภิรักษ์ครับแล้วก็อภิรักษ์โกจิแล้วก็ forex ทรี ดี เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ
อืม
โดยอ้างว่าเดี๋ยวจะนำเงินเนี่ยไปซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราสกุลต่างๆก็เลยทำให้ประชาชนผู้เสียหายหลงเชื่อถูกหลอกเป็นจำนวนมากตามข่าวเนี่ยบอกว่ามีรายงานผู้เสียหายมากถึง เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คนค่ะ
ครับ
แล้วมูลค่าความเสียหายพี่เอก
ครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าล้านแปดแสนสองหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทห้าสิบสองสตางค์
สองพันสี่ร้อย เกือบเกือบ สองพันห้าร้อย ล้าน
ใช่ เยอะขนาดนั้น
ครับ
ต่อมาคุณพิงกี้กับคุณแม่นะคะก็ยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่ว่าศาลเนี่ยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าข้อหาเนี่ยมีอัตราโทษสูงแล้วค่าเสียหายตามฟ้องเนี่ยมีเป็นจำนวนมากอย่างที่พี่เอกย้ำเมื่อกี้คือ
อืม
สองพันห้าร้อย ล้านบาทเกือบๆเลยขาดไปนิดเดียว
ครับ
จำเลยที่สองก็คือคุณพิงกี้และจำเลยที่สามก็คือคุณแม่ของคุณพิงกี้น่าจะหลบหนีถ้าเกิดศาลเนี่ยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะยกคำร้องไปก็เลยทำให้ถูกควบคุมตัวเข้าทัณฑสถานหญิงกลางทันทีเช่นเดียวกันกับผู้ต้องหาทั้งหมดที่ก็ไม่ได้รับการประกันตัวเช่นเดียวกัน
สรุปคดีกรณีพิงกี้สาวิกาค่ะ ผู้ต้องหาและจำเลย จำเลยที่หนึ่ง นายกิติเชษฐ์ ชัยเดช พี่ชายของพิงกี้ จำเลยที่สอง นางสาวสาวิกา ชัยเดช พิงกี้ นักแสดงสาวชื่อดัง จำเลยที่สาม นางศิรินยา ชัยเดช มารดาของพิงกี้ รวมทั้งหมด สิบเก้า คน ที่ถูกยื่นฟ้องข้อกล่าวหา ร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันนำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ชื่อบัญชี อภิรักษ์ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะคือปัจจัยที่ส่งผลต่อการปล่อยตัวของใบเตย ดีเจแมน และพิงกี้ค่ะ อันดับแรกนะคะคือ ดีเจแมน และใบเตยค่ะ หัวข้อแรกนะคะคือพยานหลักฐานที่ไม่ชัดเจนค่ะ ศาลเห็นว่าหลักฐานที่โจทก์นำมาฟ้องนั้น เช่น รูปภาพ ข้อความโพสต์ หรือเส้นทางทางการเงิน ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าทั้งคู่มีส่วนร่วมในการชักจูงประชาชนลงทุนโดยตรงค่ะ สองนะคะ หลักกฎหมายอาญาใช้หลักยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยค่ะ คดีนะคะจึงถูกยกฟ้องค่ะ สถานการณ์คดีนะคะ ระหว่างการสู้คดีนะคะ ศาลให้ประกันตัวชั่วคราว เพราะไม่มีพฤติกรรมหลบหนี และยินดีปฏิบัติตามเงื่อนไขค่ะ เช่น ติดกำไล อี เอ็ม รายงานตัวต่อศาล ค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ คือการให้ความร่วมมือกับกระบวนการยุติธรรมค่ะ ทั้งคู่เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกค่ะ ไม่หลบหนี และให้เอกสารทางการเงินเพื่อตรวจสอบแก่เจ้าหน้าที่ค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ถูกปล่อย พิงกี้ สาวิกา และครอบครัว ศาลเคยไม่ให้ประกันตัวในช่วงแรก เพราะเห็นว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากกว่า เก้าพันแปดร้อย คน และวงเงินความเสียหายสูงถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท จึงกังวลเรื่องการหลบหนีและการเข้าไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานหลักฐาน ภายหลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ทนายยื่นขอประกันโดยเพิ่มหลักทรัพย์และแสดงเหตุผลว่าจำเลยพร้อมสู้คดี ศาลจึงพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการหลบหนีมากนัก จึงให้ปล่อยตัวชั่วคราว พร้อมกำหนดเงื่อนไข เช่น ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ ต้องมารายงานตัวตามที่กำหนด วางหลักทรัพย์ค้ำประกัน สรุป การปล่อยโดยทั่วไปหมายถึงการให้อิสรภาพจากการถูกขัง ส่วนทางกฎหมายคือการที่ศาลหรือตำรวจอนุญาตให้ผู้ถูกควบคุมตัวออกมา เช่น การประกันตัวหรือพ้นโทษ โดยมีบทบัญญัติรองรับในรัฐธรรมนูญและกฎหมายมาตรา ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบสาม ในคดีฟอเร็กซ์ สามดี ดีเจแมนและใบเตยถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชน และนำข้อมูลเท็จ แต่ศาลให้ประกันตัวชั่วคราว เพราะไม่มีพฤติกรรมต่อการหลบหนี และเมื่อพิจารณาแล้วหลักฐานไม่ชัดเจน จึงยกฟ้องและปล่อยตัว ส่วนพิงกี้สาวิกาและครอบครัว ศาลไม่ให้ประกันตัวในช่วงแรก เพราะคดีใหญ่และความเสียหายสูง แต่ภายหลังเมื่อวางหลักทรัพย์ค้ำประกัน และแสดงความสู้คดี ศาลจึงอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวพร้อมเงื่อนไข สรุปคือการปล่อยขึ้นอยู่เกี่ยวกับพยานหลักฐาน ความเสี่ยงในการหนีคดี และการให้ความร่วมมือในศาลและกระบวนการยุติธรรม